ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
สาธุพุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมนังนิธิตัง ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต บังสุกุลจิวรานิ สัพปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนสยามา สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บังสกุลจิวรานิ สัปปริวารานิ ปฏิคานันตุ อามากัง ทีคารตัง อิตายา สุขายา ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายซึ่งผ้าป่าบางสกุลและจีวร พร้อมทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ข้าขอถวายแด่สงฆ์ ขอให้สงฆ์จงรับ ผ้าป่าบางสกุลและจีวร พร้อมทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น มีเจ้ากรรมนายเวรเป็นที่สุด ทั้งที่มีชีวิตอยู่ และที่ล่วงลับไปแล้วตลอดสิ้นกาลและนานเทอญ
สาธุ
โสทินังวัฏเมธานัง อาสวะ อยวหังนิพพานังโห ตุ ทุติยัมปิ โสทินัง วัฏเมธานัง อาสวะ อยวหังนิพพานัง โห ตุ ตาติยัมปิ โสทินัง วัฏเมธานัง อาสวะ อยวหัง นิพพานังโห ตุ ขอให้พี่น้องแอบได้สายสิญจน์นะครับทุกคนนะครับและผมจะนับนะครับ อา จับต่อกันเลยนะครับจับต่อไปด้านหลังก็มีนะครับจับต่อกัน
โยมเป็นกำลังสำคัญในวัดตลุกม่วงโยมเนาะที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีไปให้วัดร้าง นายบุญน กุศลเนาะญาติโยมและมีความสุขทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
ตั้งใจกรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา ชันตุสัพพะโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง อายัน ชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุภากินานิกาตวานลพันตาเต ปาทากิเต อายุโตภะโตทีโลวันนะโตปฏิภาณโตสุขาสทานังเมธาวีสุขังโสอธิกาจติอายุทัตวาพลังวันนังสุขังจะปฏิภาณโตทีกายุยาสวะโหติยาตยาตุปปาจติติภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ เวนัสทาโสติ ภาวันตุเต
น้องตั้งใจกราบพระพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
ครับ ก็ขอเชิญผู้ใหญ่นะครับขอบคุณพี่น้องนะครับขอเชิญผู้ใหญ่เรืองศักดิ์สิงห์นอกนะครับ กล่าวขอบคุณนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วก็เรื่องลงทานนะครับขอบคุณ
ครับผมก็ขอสวัสดีนะครับผม